ยิ่งยุคโควิดหาเงินยาก คนอื่นหายากเราหาไม่ยากเราอยู่บนโลกออนไลน์ คนอื่นที่หายากเขาก็อยากหาเงินได้ถูกต้องไหมเรานี่แหละค่ะจะเป็นสื่อคนหนึ่งที่ออกมาบอกเขาว่ามันไม่ใช่เรื่องยากทุกอย่างในชีวิตต้องง่ายๆสบายลองก้าวเข้ามาเรามีให้เรียนฟรี 1. แบรนด์เรานะคะมีสอน5บทเรียนสอนให้ฟรีๆเลยนะคะไม่ต้องซื้อสินค้าขอเข้ามาเรียนเฉยๆก็ได้นะคะ 2. อยากทดลองขายมาทดลองขายโดยไม่ใช้ทุนเราให้เลยชิ้นละ20 บาทจริงๆเราไม่ให้ก็ได้นะคะเพราะคุณอยากมาลองขายอ่ะแต่เราให้ค่าช่วยลองขายชิ้นละ20หรือว่าโปรละ20หรืออยากลองเปิดเลทขายดูเรามีพี่เลี้ยงให้นะคะลองดูค่ะต่างๆเหล่านี้ลองดูไม่เสียหายแต่ถ้าคุณขายแบรนด์อื่นอยู่แล้วที่อื่นอยู่แล้วไม่เป็นไรเลยไม่ซีเรียสเลยค่ะเพราะเราเป็นเหมือนกันแม่ค้าเหมือนกันเราจะช่วยเหลือกันเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเราจะไม่แข่งกันไม่แข่งแย่งกันครูไม่มีเดย์ไนท์คุณมีเดย์ไนท์คุณก็เอามาขายครูไม่มีปลาร้าคุณมีปลาร้าคุณก็เอามาขายครูไม่มีอะไรหรือคุณมีอะไรที่เหนือหรือดีกว่าคุณก็เอามาค่ะไม่เป็นไรเลยเราคือไม่ได้ศัตรูถึงแม้ว่าการขายออนไลน์จะเป็นคู่แข่งทางการค้าก็ตามมันเป็นคู่แข่งกันอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะไม่ต้องเสแสร้งทุกอย่างนะคะถ้ามันเหมือนกันสินค้าแบบเดียวกันประเภทเดียวกันมันเป็นคู่แข่งกันอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ครูไม่เคยแข่งกับใครเพราะครูเชื่อว่าคนใช้เท่านั้นที่จะตัดสินเรา นะคะไม่ต้องเราออกมาบอกว่าฉันดีกว่าคนนั้นฉันดีกว่าคนนี้ไม่ต้องหรอกค่ะ ต่อให้คุณมาบอกล้านครั้งอ่ะแต่สุดท้ายแล้วสินค้าคุณไม่ตอบโจทย์เขามันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ